สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้สาวไทยมีแข่งอีกเช่นเคยค่ะ โคโววิลิเกาหลีใต้จัดรายการแข่งขันระหว่างทีมอันดับหนึ่งของตาราง อย่างฮุนไดฮิลสเตทเจอกันกับทีมบ๊วยของตารางนั่นก็คือ เอ ไอ Paper Saving นะ วันนี้น้องสองวิภาวีจะสู้กันกับยาสมินค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ให้เปอร์เซ็นต์มาทางฮุนไดฮิลสเตทอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นทีมเต็งเป็นทีมเบอร์หนึ่งนั่นเอง และเขาก็ยังพูดด้วยนะคะว่าวันนี้เนี่ยโมมาหรือวิภาวีใครกันแน่ที่จะได้ เอ็ม วี พี พูดแบบนี้เลยค่ะทุกคนอวยยศกันมากๆเลยนะสำหรับแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้เขาชื่นชอบวิภาวีสีทอง นักกีฬาจากประเทศไทยเป็นอย่างมาก เพราะว่าน้องสองเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีมาตลอด ไม่ว่าจะลงแข่งกี่นัดกี่ครั้ง น้องก็ยังคงความเสถียรค่ะ เกมการแข่งขันในวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น้องจะโชว์ฟอร์ม ให้พวกเราแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้ชมกันอีกแน่นอนนะคะและผลการแข่งขันในวันนี้เนี่ยก็จะไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะ ทาง Hyundai Hillstate ก็น่าจะมีโอกาสชนะ เอ ไอ Paper Saving อยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าชนะกันกี่เซตนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง หรืออาจจะ สามสอง ก็เป็นไปได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ณเวลานั้นเลยค่ะ แต่เชื่อว่าฟอร์มที่กำลังร้อนแรงของทาง Hyundai Hillstate ที่เป็นอยู่ณเวลานี้จะสามารถเอาชนะ เอ ไอ Paper Saving ไปได้ ถ้าไม่ สามหนึ่ง ก็ สามศูนย์ นะ อันนี้ด้วยการคาดเดาของต่ายเองนะคะ ถ้าผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะดูจากผู้เล่นนะคะ คิมดาอิน ยางไฮโยจิน น้องสองวิภาวี โมมา ลีดายอง อย่างเงี้ยนะคะ จองจียุน โอ้โห ทุกคนนี่ top form มากๆเลยนะคะ ทุกคนช่วยกันดีมากความเป็นทีมเวิร์ก ระบบทีม และก็ head coach คังซองฮยอน รวมไปถึงสปิริตของนักกีฬาและสภาพร่างกาย ทุกอย่างมันล้วนเอื้อให้กับทาง Hyundai Hillstate จริงๆค่ะ สำหรับทาง เอ ไอ Paper Saving สื่อของเกาหลีใต้เขาเขียนว่าไม่เคยได้รับชัยชนะมาเป็นระยะเวลา เจ็ดสิบ วันติดต่อกันแล้วนะคะ เอ ไอ Paper Saving เนี่ยสภาพจิตใจของนักกีฬาก็อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนัก เพราะว่าลงแข่งทีไรก็แพ้กันมาตลอดนะคะ สิบ กว่าครั้งเลยที่แพ้ติดต่อกันแบบนี้ เอ ไอ Paper Saving นำโดยพักจองอาและยาสมินนะคะ ทุกคนฝากความหวังไว้ที่ยาสมิน หลายๆคนมองว่ายาสมินเป็นตัวแบก และหลายๆคนก็ยังคอมเมนต์ถึงพักจองอาว่าได้ค่าเหนื่อยเยอะขนาดนี้แต่ไม่สามารถช่วยทีมได้นะคะก็เคยเกิดกระแสอยู่สักพักหนึ่งนะคะว่าผู้เล่นที่มีค่าตัวสูงๆเนี่ยทำไมถึงทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในทีม เอ ไอ Paper Saving ก็ไม่ได้มีนักกีฬาสาวไทยร่วมอยู่ในนั้นต่ายเองก็เลยไม่ได้ติดตามข่าวนะคะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเขามีการทำข่าวอย่างไรกันต่อเขามีประเด็นอะไรกันต่อตรงนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะสำหรับทาง เอ ไอ Paper Saving นะตอนนี้อยู่ที่อันดับเจ็ดของตารางจากการเริ่มฤดูกาลมาเนี่ยเพิ่งเคยชนะเพียงสองครั้งและนอกนั้นก็คือแพ้รวดเลยค่ะทุกคน ส่วนตัวต่ายคิดว่าวันนี้ไม่มีอะไรที่จะพลิกสถานการณ์ได้นะ การรับของน้องสองวิภาวี การบุกโจมตีของโมมาและจองจียุน แล้วก็เรื่องของบอลเร็วสำหรับยางฮโยจินก็ทำได้ดี ทุกคนถือว่าลงตัวมากๆเลยนะสำหรับทีมนี้ และน้องสองไม่แค่เรื่องรับนะคะ เรื่องบุกเรื่องโจมตีเรื่องขึ้นตบนั้นก็ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันค่ะ จนแฟนคลับชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขารักน้องสองแล้วก็ชื่นชมน้องสองวิภาวีอย่างมาก วันนี้ก็ไม่อยากจะให้พลาดนะ แม้ว่าจะเป็นการแข่งขันกับทีมท้ายตารางแต่ก็ประมาทไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสถานการณ์ในแต่ละครั้งมันไม่ได้เหมือนกัน แม้ว่าเคยเจอกันมาแล้ว และสามารถเอาชนะได้แล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าจะชนะตลอดไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มาร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจน้องสองวิภาวี นักกีฬาจากประเทศไทยกันเยอะๆนะคะ สามารถรับชมได้ทาง YouTube ค่ะ ช่องทางที่รับชมก็คือบูซิมนะ บี ยู เอส ไอ เอ็ม พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็มองหาคำว่า Women นั่นเองนะ เป็นการแข่งขันของวอลเลย์บอลประเภททีมหญิงนะคะ เอาละค่ะ เจอกันตอน สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ ทุกคนให้กำลังใจน้องสองวิภาวีกันเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ